อาจจะกลับมาเจอกันใน part ที่2นะจ๊ะ เราจะมีกันทั้งหมด3 part เนาะ part ที่1เนี่ยเรียนไปแล้วเรื่องส่วนประกอบต่างๆของสามเหลี่ยมนะ เราก็มา part 2นี่เป็นเรื่องของส่วนสูง สามเหลี่ยมมีส่วนสูงด้วย ใช่ สามเหลี่ยมมีส่วนสูง มาดูนะคะ นิยามของ คำว่าส่วนสูงก่อน สิ่งที่ต้องเข้าใจก็คือส่วนสูงเนี่ยเป็นเส้นตรงที่ลากจากจุดยอดมุม จากจุดยอดมุมของมุมยอด มาตั้งฉาก ต้องตั้งฉากนะ กับฐาน หรือแนวของฐาน จะเรียกว่าส่วนสูง เพราะฉะนั้นเอาง่ายๆก็คืออะไรคะ จากฐานเนี่ย ต้องตั้งฉาก ตั้งฉากก็คืออะไรคะ 90 องศา ที่จุดยอด โอเคไหม อันนี้รูปหนึ่งเนี่ยดูง่ายมาก สบายสบาย เขาบอกว่า TS เป็นฐาน TRS เป็นจุดยอด นี่ยอด เพราะฉะนั้นลากเส้นขึ้นไปตั้งฉาก 90 องศา ก็จะได้ RP เขาใส่ชื่อมาแล้วนะ P เนี่ย เราก็ได้ชื่อเป็น RP เป็นส่วนสูง อุ้ยง่ายมาก ครู ง่าย ง่าย ดูรูป2 รูป2เอียง เอียงไม่ใช่ปัญหา ปัญหาก็อยู่ที่แค่ว่าอะไรคะ เขาให้ฐานเป็นอะไรอ่ะ ฐานเป็นฝั่งนี้ ฐานอยู่ฝั่งนี้ เพราะฉะนั้นมุมยอดจะเป็น มุมรอใช่ไหม คอรอใช่ไหม สั่งไว้ว่าอะไรคะ ต้องลากเส้นลงมาจากมุมยอดมาหาฐานเนี่ย ต้อง ตั้งฉาก 90 องศา เป็นส่วนสูง ได้ เพราะฉะนั้นส่วนสูงของข้อนี้คือนรเป็นส่วนสูง ตัวอย่างที่3 ตัวอย่างที่3บอกว่า x y z ให้ เส้นนี้ เป็นฐาน มุมยอดอยู่ไหน มุมยอดอยู่นี่ ที่ z อยู่ตรงนี้ x y z อยู่ตรงนี้ สั่งไว้ว่าอะไรคะ จะเป็นส่วนสูงได้เนี่ย ย้อนกลับไปฟังซ้ำๆ จะเป็นส่วนสูงได้เนี่ย ต้องอะไร ตั้งฉากกับฐานใช่ไหม ตั้งฉากกับฐาน มุมยอด ตั้งฉากกับฐานไหม ถ้าขีดเลยนะ เหมือนที่เธอทำมา อันนี้เรียกฉากไหมจ๊ะ ไม่ฉาก ไม่ฉากใช่ไหม เพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องทำก็คือต้องลากเส้นต่อออกมานี้ นี่เรียกว่าแนวของฐาน ก็คือเราลากเส้นไม้บรรทัดต่อออกมา เพื่ออะไรคะ เพื่อให้มันได้ฉาก 90 องศา ถูกไหม เพราะฉะนั้นเนี่ย นักเรียนจะบอกว่า เส้นนี้ค่ะ ฉาก ไม่ได้นะ ผิดนะ ต้องให้ตรงนี้ ฉากนะ และตรงนี้ถึงจะกลายเป็นส่วนสูงนะ เพราะฉะนั้นส่วนสูงใหม่ที่เราได้ออกมาก็คือ ZW เป็นส่วนสูง นี่ตั้งชื่อเสร็จสรรพเรียบร้อยนะจ๊ะ อ่ะ ตัวอย่างถัดไป โอ้โห อะไรเยอะแยะเลย ก็อย่างที่เรารู้ว่าสามเหลี่ยมหนึ่งรูปเนี่ย นักเรียนสามารถเรียกชื่อมันตามมุมวนซ้ายวนขวาได้หมด ฐานก็เช่นกัน นักเรียนสามารถให้ฝั่งนี้เป็นฐานก็ได้ ฝั่งนี้เป็นฐานก็ได้ ฝั่งนี้เป็นฐานก็ได้ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เลย ได้ มีฐาน หมุนไปเลยจ้ะ เพราะฉะนั้นถ้าหมุนฐานจุดทำไมคะ ยอดมุมมันก็จะหมุนไปด้วย ใช่ไหม อ่ะ ลอง สมมติ คุณครูวาดรูปนี้แหละ ออกมาเหมือนเขา A C B และครูเริ่มที่ C B เป็นฐาน ตามเขาเลยนะ ตามเขาบรรทัดแรกเนี่ย เพราะฉะนั้นนี่จะเป็นจุดยอดขึ้นมาทันที ใช่ไหม ถ้านี่เป็นจุดยอด ก็ตามที่เขาบอก ต้องตั้งฉากกับฐาน ใช่ป่ะ ก็จะได้ ให้ตรงนี้เป็น F ก็จะได้ AF เป็นส่วนสูง อ่ะ เพราะฉะนั้นกลับกัน ถ้าครูใหม่ ครูเอาใหม่ ทำไมรูปไม่เหมือนล่ะ ครูวาดใหม่ A C B และให้ AC เป็นฐาน AC เป็นฐาน ฐานอยู่นี่ ฐานอยู่นี่ ใช่ไหม ฐานอยู่นี่ เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องเป็น ยอดตามที่เขาบอกไว้ มุม B เป็นยอด ใช่ป่ะ เพราะนั้นก็เหมือนเดิม ลากเส้นให้มัน ตั้งฉาก 90 องศา ใช่ป่ะ เขาก็จะได้เป็น ตั้งชื่อใหม่เป็น D ตรงนี้ เป็น DB เป็นส่วนสูง อ่ะ ทีนี้รูปสุดท้าย ให้ฝั่งนี้เป็น ฐานใช่ไหม ให้ AB AB เป็นฐาน C เป็นจุดยอด C เป็นยอด C เป็นยอดนะ เพราะฉะนั้นก็ลากลงไปเหมือนกัน เหมือนเดิม ให้มันทำไมคะ ให้มัน 90 องศา ให้มันฉาก ก็จะบอกว่า ตรงนี้จุดตรงนี้ ส่วนตรงนี้เป็น E เพราะฉะนั้นก็จะได้ CE เป็นส่วนสูงนะ เพราะนั้นไม่ต้องงง โอ้ยรูปอะไรเขียนอะไรมา ก็แค่เปลี่ยนฐานเนาะ ไม่เอาละ ตัวอย่างนี้ เอาอีกไหม อ่ะ เอา ไหนๆก็ไหนๆละ อ่ะ พูดซะ อ่ะ K M O รูปนี้มันเป็นยังไงนะ รูปนี้มันเป็นอย่างนี้ K M O เพราะฉะนั้น ก็เหมือนเดิม เหมือนเดิมแต่เพิ่มเติมคืออะไรคะ พอลักษณะรูปสามเหลี่ยมมันเป็นแบบนี้ปุ๊บเนี่ย มันก็จะมีส่วนที่ จุดยอดกับฐานเนี่ยไม่ตั้งฉากกัน ไม่ตั้งฉากกันก็เลยต้องขีดต่อออกมา มาดู KM เป็นฐาน KOM เป็นยอด O เป็นยอด M เป็นฐาน เพราะนั้นลากมาตรงนี้ อันนี้ไม่มีปัญหา ถูกต้องไหม ไม่มีปัญหา เพราะมันยังตั้งฉากได้อยู่ พอเปลี่ยนยอด เอ้ย เปลี่ยนฐาน เปลี่ยนมาเป็น OM เป็นฐาน OM อยู่ไหน OM อยู่นี่ OM เป็นฐาน เพราะนั้นปุดยอด ยอดอยู่นี่แล้ว ตั้งฉากกันได้ไหมล่ะ ตั้งฉากได้ไหมล่ะ ตั้งฉากได้ <laughs> ตั้งนี่คือฉาก เพราะฉะนั้นไม่ได้ ไม่ได้ถูกต้องไหม ไม่ได้ต้องทำยังไงคะ ลาก ส่วนประกอบของฐานเพิ่มออกมา เพิ่มมันออกมา เพิ่มมาแล้ว เพิ่มมาถึงไหนอะ เพิ่มตามที่ ต้องการเลยไหม ก็ ลากมันจนกว่าจะมาถึงยอดเนี่ยจ้ะ เพื่อให้มัน ตั้งฉากกัน เพราะฉะนั้นก็จะได้ KP เป็น ส่วนสูง ทีนี้รูปสุดท้าย วนฐานใหม่ ฐานใหม่บอกว่า โอเค <laughs> โอเคเป็นฐาน โอเคเป็นฐาน เพราะฉะนั้นถ้าโอเคเป็นฐานเนี่ย M เป็นยอด ขีดจากฐานขึ้นไปหายอดตั้งฉากไม่ได้ ก็เลยต้องเพิ่ม ส่วนประกอบของฐานขีดยาวออกมา เพื่ออะไรคะ เพื่อให้มันมาฉาก กับ M ให้ได้ ใช่ไหม ฉากกับ M ให้ได้ จริงๆมันต้องเป็นเส้นประละ ครูก็เขียนเป็นเส้นทึบไปได้ เพราะฉะนั้น ก็จะเจอว่า MN นะ ถึงได้เป็นส่วนสูง แบบนี้เนาะ ทำความเข้าใจกับมันนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดไม่มีครูเนี่ย แล้วหนูต้องเป็นคนจัดการหาส่วนสูงเองเนี่ย เดี๋ยวจะ หาไม่ได้ แล้วก็จะงงไปอีก อันนี้อยู่ในหนังสือ นะ หน้า 17 นะจ๊ะ เขาบอกว่าในรูปสามเหลี่ยมมุมฉากเนี่ย ถ้าด้านประกอบมุมฉากด้านหนึ่งเป็นฐาน ด้านประกอบมุมฉากอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นส่วนสูงขึ้นมาทันที ดูนะ B K G เป็นมุมฉาก มุมฉากอยู่นี่ B K เป็น ตรงข้ามมุมฉาก BG กับ GK ก็จะเป็นตรงนี้นะ ประกอบมุมฉาก BG เนี่ย เป็นฐานละ K เนี่ยเป็นยอด แน่นอนเลย GK เป็นส่วนสูง เอามาอีกรอบ BG เป็นฐาน โอ้ย BG เป็นฐานนะ ฐานไม่มาฉากมาแทนเฉย ฐานนะคะ เพราะฉะนั้นถ้า BG เป็นฐานเนี่ย นี่เป็นยอด ใช่ไหม พอมันเป็นยอดเนี่ย มันตั้งฉากกันอยู่แล้ว เพราะเขาบอกว่าอะไรคะ จากฐานลากเส้นขึ้นไปหาเนี่ย GK เนี่ย สำหรับสามเหลี่ยมมุมฉากเนี่ย อันเนี้ยเป็น ส่วนสูงเลยทันทีทันใด อ่ะ แล้วทำไมครูเขียน งี้ล่ะ แล้วหนูจะอ่านออกไหม อ่ะ ครูเขียนใหม่ เส้นเนี้ยจะกลายเป็นส่วนสูงขึ้นมาทันทีทันใดเลย GK เนี่ย อ่ะ ทีนี้ถ้าเปลี่ยน ถ้าเขาให้ GK เป็นฐาน ไปว่าที่อื่นไปครู อ่ะ ถ้าให้ GK เป็นอะไรนะ เป็นฐาน และมันเป็นสามเหลี่ยมมุมฉาก อีตรงนี้ B เนี่ย คุณ B เนี่ย ก็จะเป็นยอดขึ้นมาทันที เพราะฉะนั้นในความที่คุณ B เป็นยอดเนี่ย ในสามเหลี่ยมมุมฉากเนี่ย เขาสั่งให้ BG เนี่ย ก็เป็นส่วนสูงขึ้นมาทันที ไม่ต้องไปหา ไม่ต้องไปขีด ไม่ต้องไปตั้งฉากอะไรใดๆเพิ่มเติมขึ้นมาอีกแล้ว นะคะ โอเค เพราะฉะนั้นในกรอบสีฟ้าเนี่ยก็หมายความว่าให้ด้านนี้ เป็นฐาน พอมันเป็นฐานเนี่ย มันเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากใช่ไหม ยิงตรงขึ้นไปเลย ก็จะเกิดเป็น GH เนาะ อย่างนี้นะ โอเคไหม มาเริ่มใช้ไม้บรรทัดวัดนะ ใช้ไม้บรรทัดวัดนะ เพราะเขาถามหาความสูงของรูปสามเหลี่ยม นักเรียนไม่บวกลบคูณหารอะไรใดๆทั้งสิ้น นักเรียนใช้ไม้บรรทัดวัด นะคะ แล้วเราก็ไปทำแบบฝึกหัด 6.5 กัน เช่นเดิม 6.5 มันจะไปมีอะไร มันก็คือวัดกันนั่นแหละ ฐานอยู่ไหน อย่างแรกเลยต้องถามก่อนว่าฐานเนี่ยอยู่ไหน เพราะฉะนั้นนักเรียนต้องกำหนดฐาน ทีนี้นักเรียนจะรู้ได้ยังไงว่า จะให้อะไรเป็นฐาน ครูขอเปิด แบบฝึกหัดของคุณครูแป๊บนึง อ่ะ ทีนี้วิธีการสังเกตว่าจะให้อะไรเป็นฐานสำหรับแบบฝึกหัด 6.5 ใช่ไหม ก็ดูจากเส้น ที่มันฉากจ้ะ ดูจากเส้นที่มันฉาก ดูจากเส้นที่มันตั้งฉาก ดูจากเส้นที่มันตั้งฉาก เพราะอะไรอ่ะ เพราะว่าเราเรียนมาแล้วว่า ฐานเนี่ยขึ้นไปหายอด จะ เป็น ฉาก ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเขาไม่กำหนดมา เราต้องกำหนดเอง เพราะฉะนั้นเราก็ต้องบอกให้ได้ว่า เราเอาเส้นไหนอ่ะ เพราะฉะนั้น คุณครูอธิบายข้อที่ยากที่สุดแล้วกัน คือข้อ4 ข้อ4เนี่ย สามเหลี่ยม APG สามเหลี่ยม PAG สามเหลี่ยมอะไรใดๆก็ตามเนี่ย GPA เนี่ย อะไรเป็นฐาน คุณครูก็จะบอกว่า PG เนี่ยเป็นฐาน เส้นนี้เป็นฐาน นะ เส้นนี้เป็นฐาน เพราะฉะนั้นถ้าเส้นนี้เป็นฐานเนี่ย เส้นนี้เป็นยอด ถูกไหม เพราะทำไมถึงเป็นอย่างนั้น เพราะนี่ไง เพราะเขาลากเส้นออกมานี่เพื่อหายอด โอเคนะ ดังนั้นเนี่ย ก็ จะตอบให้ว่าข้อนี้ให้ PG เป็นฐาน ส่วนสูงที่ได้ออกมาก็จะเป็นอะไรคะ โอ้ลืมขีด ก็จะได้เป็น AO ใช่ป่ะ แล้วความสูงของมันก็คืออะไรคะ 2.6 โอเค แต่ นักเรียนก็จะเห็นว่า อ่ะ แล้วเขาวาดเส้นอีกเส้นหนึ่งมาทำไมอะครู เอาไว้ให้คนอื่นตอบ ถ้าไม่ใช่ PG ถ้า โลกคู่ขนานกัน เพื่อนบอกว่า สามเหลี่ยมรูปนี้หนูให้ PA เป็นฐาน เพราะนั้นถ้า PA เป็นฐานเนี่ย มุมยอดก็คือ G ถูกปะ ฉะนั้นในความจะหา G เนี่ย มันต้อง เพิ่มส่วนประกอบออกไปแล้วก็วาด ตรงนี้เพื่อให้มันตั้งฉาก ก็จะได้เป็น GH ถูกไหม ส่วนสูงของมันมีไหม ก็บอกว่าไม่มี เพราะ เขาตรงนี้เขาไม่บอกมา เขาบอกอันนี้มา อันนี้เอามาใช้ไม่ได้นะลูก อันนี้ไม่ใช่ความสูง อันนี้เป็นอะไร อันนี้เป็นความยาวของด้านประกอบฐานที่มันเพิ่มขึ้นมาเท่านั้นเอง เอา พูดตรงๆเลยว่าเขาว่าหลอก เขาว่าหลอก เพราะฉะนั้น จะตอบว่า PA เนี่ยเป็นฐาน ไม่ได้ ไม่ได้ เพราะโจทย์ไม่บอกความสูง ใช่ไหม โจทย์ไม่บอกความสูงมา ฝั่งที่โจทย์บอกความสูงมาคือฝั่งนี้ เพราะฉะนั้นก็จะเป็นแค่ แค่นี้ ที่ครูพาทำไว้ 2.6 โอเคปะ เออ เขาหลอกมานะ เนี่ย อันเนี้ย ถ้าไปเจอในข้อสอบ ข้อเนี้ยไม่กินหมูนะ เขาหลอกมา โอเค ดูดีๆนะ ความยาวด้าน ความยาวหรือความสูง อันไหนเป็นความยาวของส่วนที่ลากเพิ่ม อันไหนเป็นความสูงของที่จะเอามาตอบ ดูดีๆ นะจ๊ะ เพราะฉะนั้นข้อ1ใหญ่เป็นแบบนี้ ข้อ2ใหญ่ ข้อ2ใหญ่ไม่มีอะไรหรอก ข้อ2ใหญ่แค่เอาไม้บรรทัดมาทาบจากเส้นปะสีแดงเนี่ย ที่เขาทำมาให้ ได้เท่าไหร่ก็มาเขียนใส่เข้าไป แค่นั้นเอง โอเค โอเค แค่นี้สำหรับแบบฝึกหัด 6.5 นะคะ แล้วเดี๋ยวมาเจอกันพาร์ทสุดท้ายในคลิปที่3